นี่คือหนึ่งงานเพลงนะฮะคุณผู้ฟังผ่านพ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับกับผลงานเพลงจากหมูมูซูนะฮะผลงานเพลงที่มีชื่อเพลงว่าสมการนะฮะเรื่องราวของความรักนี่เขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่สามารถที่ใช้ทฤษฎีใดมาวัดได้นะเพราะว่าความรักนี่มันขึ้นอยู่กับหัวใจของเรานะฮะบางคนก็บอกโอ้โหใช้ทฤษฎีโน่นนี่นั่นนะฮะมาวัดว่าความรักของฉันจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้สรุปแล้วพังทลายไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยหัวเราะให้เลยนะฮะผมเป็นยังไงล่ะนะฮะแล้วก็ก่อนหน้านั้นนี่ก็มีงานเพลงมากมายหลายงานเพลงนะฮะงานเพลงจาก Potato ด้วยนะฮะ Postcard แล้วก็มีผลงานเพลงจากอ่า Not the Star นะฮะไปใช้เก็บไปใช้กับคนอื่นนะฮะเรื่องราวของความรักนี่แหละคุณผู้ฟังครับ
Okay.
ตอนนี้ก็เวลา สิบสามนาฬิกากับอีก สี่สิบ นาทีโดยประมาณเข้าไปแล้วนะฮะอย่างที่เราบอกกันไปนะฮะว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงสดๆให้ฟังกันในรายการนะฮะจริงๆก็ไปเชิญคุณ Getsunova มาเมื่อสักครู่นี้นะครับผมคุณผู้ฟังครับไม่รู้ว่าตอนนี้เขาพร้อมแล้วที่จะร้องนะฮะสวัสดีครับคุณ Getsunova อ๋อสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยากจะมาฝากผลงานเพลงเนี่ยให้กับแฟนเพลงทุกๆท่านเลยนะครับช่วยกันรับฟังเพลงถึงแม้ว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงเก่าๆนะครับผมก็ขอฝากไว้ในหัวใจของมิตรรักแฟนเพลงนะ มาแนวนี้เลยนะฮะมาแนวแบบว่า <laughs> เหมือนกับสายันสัญญาเลยทีเดียวโอเคนะฮะก็ จริงๆก็ไม่รู้ว่าจะไพเราะสักเพียงใดก็ตามนะฮะคุณผู้ฟังครับจริงๆเพลงนี้เนี่ยเอ็ม cover มามากมายหลายๆครั้งแล้วนะฮะแต่วันนี้ก็แบบว่ามาร้องเล่าสู่กันฟังแล้วกันสำหรับในรายการของเรานะฮะชื่อเพลงว่าไกลแค่ไหนคือใกล้นะฮะผมถ้าเกิดไม่เพราะนี่อย่าว่ากันนะอ่า พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจ ของเธอ ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย อ่ะเดี๋ยวยังไงเรามาร้องด้วยกันแล้วกันนะฮะ ยังไม่คิดยอมแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้นภายในใจยังคงรักเธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนคงไม่ดีไม่น้อยถ้าเธอบอกให้ฉันได้รับรู้ความในใจของเธอเหตุผลต่างๆที่ยังซ่อนไว้ แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร คุณผู้ฟังครับ เพลงนี้เนี่ยนะเขาบอกว่าเวลามีใครก็ตามนะแอบรักแอบชอบใครเนี่ยเขามักจะร้องท่อนหนึ่งต่อไปนี้บอกว่า ไม่ว่าจะอีกไกลแค่ไหนฉันจะใกล้กับเธอได้ยังไงบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าฉันควรทำอย่างไรโอ้โหรู้แล้วว่าจะอินกันมากมากกับเพลงเพลงนี้นะครับผม อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย โอ้โหสุดยอดมากครับขอบคุณสำหรับคุณ Getsunova นะฮะผมวันนี้มาร่วมร้องเพลงสดๆกับเราในรายการของเราด้วยนะฮะผมโอเคนะฮะผ่านพ้นไปแล้วกันนะสำหรับเรื่องราวของงานเพลงนะครับคุณผู้ฟังครับเขาบอกว่าเนี่ยเอ่อจริงๆแล้วนะเขาไปแล้วนะครับมาร้องแป๊บเดียวก็ไปแล้วอะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบจับมงจับไม้จับมือไม่ได้ถ่ายลงถ่ายรูปกันเลยแล้วกันนะฮะโอเคมาเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันต่อแล้วกันนะครับคุณผู้ฟังเปลี่ยนจังหวะมาฟังงานเพลง Master Master ดีกว่านะฮะ และนี่คือผลงานเพลงสุดฤทธิ์นะครับผมงานเพลงจาก เอส ดี เอฟ นะครับเดี๋ยวเรามาฟังความสนุกความมันแล้วกันนะฉีกกระชากลากดึงมามาจากอารมณ์เมื่อสักครู่นี้แล้วกันนะฮะนี่คือผลงานเพลงที่มีชื่อเพลงว่าสุดฤทธิ์สุดฤทธิ์นะฮะรักสุดฤทธิ์นะครับผมมาฟังเลยครับ